แม่เบี้ยตอนล่าสุดคนดูอินหนักด่าแหลกจนติดเทรนด์ทีมเมียหลวงของขึ้นแช่งให้ไปรักกันต่อในนรกเถอะกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวสำหรับละครรสแซ่บเรื่องแม่เบี้ยทางช่อง 7 จนคนดูพากันติดจนงอมแงม กระแสตอบรับกลายเป็นไวรัลเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ออนแอร์ทีไรก็มีแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่ตลอดอย่างตอนล่าสุดที่เพิ่งออนแอร์ไปเมื่อคืนวานนี้ 30 สิงหาคม 2564 ก็ส่งผลให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่เบี้ย F10 ติดเทรนด์ทวิตเตอร์รัวๆเพราะความชั่วของผัวเลวชนะชล เอส กันตพงศ์และเมียน้อยสวยร้ายเมขลา นาวทิสานาฏจนทำให้ทีมเมียหลวงไหมแก้ว รถเมล์คนึงนิจตามด่ารุมสาปแช่งกันสนั่น เมื่อชนะชลมากราบขอไหมแก้วช่วยอย่าให้ เพราะหลงเมียน้อยจนลืมรัก10 ปีที่อยู่กินกันมาไหนจะซีนที่เมียหลวงบุกไปด่าเอาเรื่องเมียน้อยถึงถิ่น ประจานท่ามกลางผู้คนให้หน้าชากันไปข้าง หรือจะเป็นฉากที่คุณงูโดนเมขลาวีนใส่ และที่พีคสุดพีคสุดก็เห็นจะเป็นฉากที่ชนะพลกับเมขลากำลังเลิฟซีนกันสุดนัวแล้วไหมแก้วได้โทร เข้าไปหาพอดีแต่ทั้งคู่ดันบังเอิญกดรับสายจนกลายเป็นหนังสดให้เมียหลวงฟังไปซะงั้น ทำเอาทีมเมียหลวงอินมากของขึ้นกันไม่หยุดออกมาด่ากันสนั่นทวิตซึ่งแต่ละทวีตก็ด่ากันแหลกลานสาปแช่งหนักหน่วง พีคสุดก็คือแช่งให้ผัวชั่วและเมียน้อยลงนรกกันไปทั้งคู่ อาทิไปรักกันในนรกไปปะปบเกลียดโดดดอ สถานที่ที่เหมาะกับชนะชลและเมขลา ก็คือโลหสิมพลีนรกนรกต้นงิ้วเหล็ก โหน้องบอกการอยู่กับคนไม่รักน่ากลัวกว่าการเป็นเมียน้อยว่า นรก is calling you อ่ะน้องเมไปเล่นไกลไกลในนรกโน้นเลยนะและอื่นๆเรียกว่าอินกันสุดๆจนอดด่าไม่ได้จริงๆ